ในเวลาเขาเกี่ยวกันเนี่ยเขาจะต้องวิ่งวนรอบต้นไม้
โอ้วิ่งวน
เขาจะต้องเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ รถ
เอาได้ด้วย
ขอบคุณครับสำหรับเป็นกองขยะของเราห้ารับมอบรางวัล อ่าด้านหน้าเวทีนะครับขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
ได้ไหม
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับที่
ขอบคุณครับ
มอบรางวัลครับ
เล่นไปสิ
อะ
ให้กับศิลปินทีมงาน
เล่นไปเดี๋ยวรับกันเอง
เดี๋ยวก่อน
ของเรา
กูยืนเหล่ก่อนแป๊บนึง มันมีเหลือด้วย
ขอบคุณมากครับ มึงนี่จ้องกันได้เนาะ
สายตานี่สำคัญขอบคุณครับ นี่ไงนี่ไงขอบคุณครับโอ้ยแบงค์เทาด้วยขอบคุณครับ
ขอเวลาสักครู่นะครับอย่าหาว่าล่าช้านะครับ
ไม่เป็นไรหรอกกำลังหาเงิน เคยเห็นพระเอกกับนางเอกแข่งไหมเวลาเขาเกี่ยวกันอ่ะเขาจะต้องวิ่งวนรอบต้นไม้แล้วหันมาจ้าเอ๋กัน
อุ้ยหนูชอบมากเลยค่ะพี่
ชอบใช่ไหมแต่หนูต้องวิ่งด้วยนะ
ให้หนูวิ่งอะเหรอ
หนูต้องวิ่งด้วย
หนูวิ่งไม่ค่อยได้อะค่ะพี่
อ๋อวิ่งไม่ค่อยได้
ใช่พ่อหนูเป็นเกาอะ
เป็นเกาไขข้อไม่ค่อยดี
ได้นิดๆหน่อยๆอะ
เอาไม่เป็นไรใช้แค่ท่าทางเอาแล้วกัน
หน่อยๆนะคะ
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีญาติคนที่โลกใจ ไม่เคยรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ใจซื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้สิ่งที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่โปรดเถิดคนที่ฉันนี้จะมัน อย่าลืมวันตะวันสว่างมนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีญาติโลกใจไม่
เอาครับ หนังแตกพระเอกต้องวิ่งแล้วแล้ว
รักใครรัก
หมดกัน เอาทำไปเลย
ฮ่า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 
เอาเฮ้ย จะด่าอะไรเขาอ่ะ
คนเลยคนเลย
คุยกันรู้เรื่องแล้วใช่ไหม
ล้มสวยว่ะ
แม่งบอกไขข้อไม่ดีวิ่งไปสี่คูณร้อยเมตรหญิงเรื่องบ้า
วิ่งว่างไหมล่ะ
ไป
ไม่ไหวจ้ะ
องค์หญิง
ว่ายังไงจะสักกะเรียน
จะว่ายังไงซะอีกล่ะสักกลินมีความสุขนะสิที่เกิดมาชาตินี้เนี่ยมีองค์หญิงฟ้าลุ่งได้อยู่เป็นคู่ชีวิตกับสักกลิน
ก็ดีแต่ปากหวานเลยนะสักกะริน
สักกลินทุกข์ จะปากหวานอะไร
หญิงอยากจะรู้จริงๆเลยว่าเมื่อไหร่กันที่สักกะรินเนี่ยจะบอกความจริงให้กับเจ้าพี่ฟ้าน้อยได้รับรู้
เดี๋ยว
เรื่องความรักเราทั้งสองคนนะจ๊ะ
ถ้าหากเป็นเรื่องนี้นะคงจะบอกไม่ได้ตอนนี้เพราะองค์ฟ้าน้อยนาเรศเนี่ยยังมีเรื่องกุ้มพระทัยอยู่ไอ้เรื่องบาดแผลบนใบหน้าเรื่องความแค้นเมื่อครั้งอดีตกระหม่อมเองไม่ได้หาบอกตอนนี้นะพระองค์จะไม่สบายใจและที่สำคัญเนี่ยถ้าพระองค์ทรงโกรธขึ้นมาก็มองหัวขาดแน่เลย
ที่สักกรินพูดมาก็จริงอยู่ต้องมีเสด็จพี่ฟ้าน้อยนเรศเก็บกดอยู่กับความแค้นเมื่อครั้งอดีต
ใช่
เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่แล้วแล้วก็สักกรินเนี่ยต้องบอกเจ้าพี่ให้ได้นะจ๊ะ
ถ้ามีโอกาสหมดเรื่องวุ่นวายเมื่อไหร่ก็บอกบอกแน่นอน
และหญิงจะรอนะ
แต่วันนี้ก็ผมต้องกลับบ้านนอกก่อนนะจะล่ำลาองค์หญิงไปหาน้องสาวแล้วก็จะไปรับเพื่อนที่ชื่อทาราเนี่ย มาเป็นทหารในเมืองหลวงด้วย
ก็ดีเหมือนกันสักกรินถ้าอย่างนั้นรีบไปแล้วรีบกลับหญิงจะรอนะจ๊ะ
ก็บอกจะรีบไปรีบกลับนะเฮ้ยยืนแอปเพื่อ
จ้ะ แหม
จะไปแล้ว
เดี๋ยวลาเมียก่อน
เออ
เมียจ๋า
จ๋า
วันนี้ผัวต้องกลับบ้านแล้ว
กลับแล้วเหรอ
ไว้มีโอกาสเราทั้งสองคนค่อยเจอกันนะจ๊ะ
ไม่อยากให้กลับเลย
ลาก่อนเถิดนาจอมวัน เวลาสายันที่จำต้องจากไปทำอยู่บ้านต้องมันดูแล ดูลูกดูแล
มึงห่วงไว้ยิ่งกว่ากูอีกนะเนี่ย
รุนแรงจัง สักกรินลาก่อน จะย้อนมา ถึงวันพรุ่งลุงสุริยาเออ จะมาใหม่
อย่าลืมสัญญาและหญิงจะรอนะจ๊ะสักกริน
ก็ออกไปไม่นานประมาณวันสองวันก็กลับมาแล้ว ฝากดูแลองค์หญิงด้วยนะ
โปรดจงจำสัญญาก่อนลาไกลน้องจะเก็บความลับไว้
ก็บอกไปก่อน
ดังวันอาจารย์
ไปเถอะระวังนะ
แล้วสักกรินก็แยกทางครับ
ฝากดูแลองค์หญิงด้วยนะ
ไปรีบไป
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง